เมื่อนี้อ้อไปหาลิ้นหนาเม่ป้าเนาะหาเบิ่งหนาเม่ป้าแล้วนี่ก็เขาอ่ะดำหนาแนะนี่แล้วนี่มีน้ำของเลยอันนี้ก็บชบ้านปลาเล็กนี่บอกเออ อนนเ,นนอเออนี่เกษตเทวลานั่นบอกอัน,นอันนี้เป็นทางห้ามเขาอันนี้มากับระตุ้นมาเอาเต่าอีพ่อใหญ่เพิ่นไปใช่สิเออเพิ่นไปหาร์ดลอดโอ้แล้นเนาะเหรือไม่อะไรซื้อเจ้าหน้าซื้อ,น,อนั่นเราก็เบียเออซื้อเบียร์ถ้าเบียร์ลืมตลอดเลยเพราะเขาไม่ใหญ่เพิ่นนั่น เต็มอยู่เทงนี่มันบอมามาบนเห็เนแต่กระป๋องเออโหนี่ฮอดพุ่นบออันนั้นน้องตีนนะเออน้องอยู่นี่เนาะมอืเบิ่งหาอย่างเราบอนเนาะแม่ป้าเพิ่นฮักกันแล้วเนาะแม่ป้าสงการเดี๋ยวแม่ป้าด้อนคือจะเสียงบางเอิญเนาะ ถ้าเสียงบ้างว่าผิดพลาดกับกันเลยก็ขอโทษขออาภัยเล่นไนี่โคตรเย็นเลยอยู่ลุ่มนี่ค่ะเย็นแพงแล้วก็ทำเอง <c oughs> ทำเองมาเห็นกันเมืองพีอนแล้วทำเองนี่สิทำโมกเมืองพีเห็นละไรบ้างนี้ <c oughs> เออมันก็ได้เลยนีย่เ <c oughs> มื่อนี้ก็มา <c oughs> ที่นาเขาเน,นี่นปลาเนาะเนี่ปลาดอนนันะนะ่นแหละก็มาครับคาเตอร์นอตแล้วก็เสต้นแล้วก็บเบีย เนาะยังมั้งนาเพื่อนจะนาจะแล้วตัวเล็กตัวผิวแบบเป็นดำมือหวานเนี่ยเออเฮ้อตัวนั้นเนาะโคตรเชื่องโคตรโผล่คำบอกไก่ไก่โฮล่เปนนั่นเป็นนาเขาบอกเปกระดำแน่แล้วเนาะดิ้กอนมามืัอนี้กับแดดแห้งร้ายเนาะแดดแห้งแห้ง มาเบิ่งน้องซะก่อนเพื่อนก็มีน้องสะเพื่อนฮักกันแล้วเมือหห่อวานนี้มัเงินเสี่ยงบ้างกะเมื่อก่อนนะกระดำนาซอยแม่เท่าอยู่บ้านก็เลยฮักกันมาเมื่อนี้น้องมาฮอดสิทมกสิทมกเมืองพีนนี่แหละ,ะออก็เลยอ้อมมาเอาเตาพนมเตาเต้นก็เลยว่าเอามาลินอยู่ทงหนะเย็นค้าวกันนี่เนาะโอป้าก็ร้ายบ่อยู่นี่ฮะ เกมอบถือว um, well ่าไก่เตอาปุ๊บปหญัยเป็นเน็ตโฮ่พูดเนาะดึงสลามอยู่เป็นเน็ตโฮ่เนาะเป็นอึบโฮ่เลยนี่แหละสิประมาณนี้เด้อพ่อแม่ทุกคนทุกท่านเอยอเนาะที่หับสมเบึงทีวิดีโอนี่ลองตกน้องเด้อน้ำมีเลือกนะคุณโดนการหิงเล็กเออตัวเลือกตัวจกใหม่

ตัวตัวมีให้หน่าอนีจตีมีแม่นบอกให้ตัวได้อันน้องน้องน้องใหม่เห็ะนะโอ้มีก้มค่ะเป็นเอาขี้งูเกือบป่าเนาะไอเสงกันเลยมาเก็บภาพบรรยากาศในะเบิ้งนะนี่แหละเนาะน้องสะเพงหน้านี่น้องสะใหม่ อุ๊ยอนขาดิมึสงขาสัน่นลุงป,ป้าเอ้ยอนขานมาอื้อเพิ่นกันหล,ลายๆเพิ่นปิดเฮาไปสอบนึงบ่เด้แม่ป้าเพิ่นเนาะเป็ดตาสะออนแห่งอีด,ดินอันนี้งามๆแม่นี่มอะเอยเอบ่นี่ปาเป็าสะออนนี่มื้อบักใหญ่นึงนะมนบักใหญ่เนาะนขานขา อันเคียเค้ยวันีมีแต่เคยมาอื้อเมื่อไหนผู้ลุงแม่ปลามาอื้อน,น้าหนายเนาะเป็นจุกไหมนอนี้อันนี้ถังเ้าเสียงบ้างกันได้มาตั้งแต่น้อยๆอายุนหกเจ็ดปีอยู่เลยวันนี้เนาะตั้งแต่เห็นอยู่ห้องหมอหนึ่งปอหนึ่งจนเนื้อจะได้มาจิ้มลงนี่แหละแม่นมันขึ้นมากินเลยว่านี่เราไปเกยอยู่รุ่มปุ๊บโอ้เรามากินรถ โอ้มันมันขึ้นมาเลยมันเหยุบยุบยับเลิกบ้านำหนิอ่าปวดปากเพรเค็งปากเค็งก็มีนะขนมาปล่อยอือมิแม่นมันกินแต่ตอนแลงมั้จ๊ะอือมันเกะปาอ่ะมันก็ยุบยุบยุบมาแล้วเนาะ <laughs> มันค่อยขึ้นมาแล้วมนนันัองนะส่วนรัประธานไปไปนี่ก็ขึ้นทางถึงเลยไม่ใหญ่วะ <c oughs> ไปทาง,งานขน้างมาเลยแต่ว่าค่อยไปนี่เด้อก็ขึ้นขึ้นโน่นนะนี่นั่น <c oughs> แต่ตัวนี้มันใหญ่กว่าได้เนอะแดะดแห่งเลยไก่อะแหละผูนึงคือไ,ไปมีแม่หกเจ็ดลักผูนว่ะเปิดสีหอด <c ười> ไก่เติบได้เนาะตัวนี้กับหาสีเมืองแล้วน่ะหาสีขึ้นไปบึงรับประธานยวนบ้านเสถโมกนี่เลยเนาะเสถโมกอาบน้ำ <c ười> นีำ่ ลังเด้ออย่าเล่นมาเด้อเอาเขาเขาว่าภาษาลาวกันเขาเจอตีนเดี่ยวเขาเจอวอากับเขาด้วยปีนให้เบื้องเนี้ยมันเออข้ามน้ำเนาะปีนปีนปีนให้เบื้องเนี่ยเลกบ้านนี่นะ เลือกบ <laughs> นะ่อย่าลงเนดะ้อย่าลงเด้อมันบิดเขาเด้อไดวเห็นแล้วมันมีเออโอเ้เขาคนไม่ได้เข้าเจอภาษาลาวนี้ระวังเดินรถเด้อเจ้าจะแล่นไปไนดะ้นิง่งๆ <laughs> คือตะยานเนาะวันนั้นเนาะ มาเบิ่งน้ำเนาะอยู่โซลประทานนี่แหละนี่เรียว่าขวดอ,อ่างน้ำอ้าวแม่น้ำนะเปิ่นขึ้นเลยเนาะเป็นอินทรีหรือเปิี่นขึ้นแล้วตอนน,น,นี้เขากระซิบได้ขึ้นไปทางเทิงพุนะ่นเนาะเกินมาเลยบนโซลประทานเนาะอยู่ทางเทิงพุ่นน่ะจะเป็นอ่างน้ำเงือนะนะเนาะ โอ้อาบน้ำบ่หดีวะยังผ่าล้านมา, năm, าอาบน้ำบ่โอ้ด <c ười> ้วยเต้นม่อ่ะบ่บ่มีสง่งเออ ลายนี่เนาะเขาเอ,อิ้นาได้ได้เนี่ยส่นับประทานบ่ส่นับประทานบ้านเซธมวกบ่บ้านในบ้านเซธมวกเลยบอกบ้านปลาไหลบ้านอเล็กไปเลยบ้านบ้านยังบ่อเล็กบ,บอกบ้า,บานปลาเล็กยังนี่นะี่ยอันนี้เป็นส่นับประทานเนาะหุ้นทางเข้ามาก็จะเป็นทางพุ่นเนาะ maksud sid bet ni